ครับ เรากำลังจะทำอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่ง
เราจะปลูกต้นมะม่วงมันเพิ่มเติม
มะม่วงมัน
เป็นร่มด้วยสำหรับโรงฟางของเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวใครมาใครมาปลูกบ้างเนี่ย ตัวเล็กๆเนี่ยใครเนี่ย
หญิงไข่มุกอ้า
ไข่มุกเอาดูนะพุทธมา
ปลูกต้นไม้เอ้าปลูกต้นไม้เย่ช่วยปลูกกับป้าอ่ะต่อไปเราปลูกกันนะคะเออ
เอ๊ะ
ใช่
เออใส่ดินโอ้ยต่อไปจะได้ปลูก
มะม่วงหนองแซงนี่ก็จะรสชาติจะกลมกล่อมฮะ
ปีที่แล้ว ปีที่แล้ว เราปลูกต้นพยอมแล้ว
มาเล่นดินมา
ให้มาดู นี่คือทุ่งนา นี่คือต้นมะม่วง
มีทองอุไรอีกหกต้นค่ะ เป็นไร่
อ่ามีอีกนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเรียงเป็นไรทองอุไรฮะ ทองอุไรนะฮะ
เหนียวปูเหนียวจุงเหนียวจุงเดี๋ยวไปเอาฟางมาให้
ก็
เห็นไหม
ปูผ้าล้าง
อีกปีหน้าก็ออกลูกแล้วต้นใหญ่.